ในขณะนี้เขาก็พยายามให้ คนเข้ามาเป็นทหารให้มากที่สุด ให้มาเป็นทหารพรานให้มาเป็น พวกนี้ให้มากที่สุดเพื่อที่จะให้เราฝึกให้ แล้วก็ได้รู้ถึงชั้นความลับต่างๆนะครับเพื่อที่จะมีโอกาส ท่านจะได้ยินว่าขณะนี้เรียกร้องให้ถอนทหารออกไป เราสามารถที่จะดูแลกันเองได้ เพราะว่าที่ว่าดูแลกันเองได้หรือพื้นที่นั้นมันเรียบร้อยแล้วก็เพราะว่า เขาควบคุมไว้หมดแล้วผมจะให้ดูเป็นบางพื้นที่นะครับเป็นบางพื้นที่ อ่านี่นี่ผมจะให้ดูนะ วิธีการทำก็เนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาจะทำทีละตำบลทีละตำบลไปเรื่อยๆจนกระทั่งคนนั้นหนีไป นะครับถ้าเราไม่เอามาดูไม่เอามาต่อ เป็นเหมือนมาต่อที่จิ๊กซอว์อะไรอย่างเงี้ยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ เกิดทำไมมันเกิดตรงนี้บ่อยๆเพราะว่าเขากำลังเล่นงานอยู่ตำบลนี้เพื่อที่จะให้ไป นะครับเนี่ย นี่นี่แต่ละแต่ละพื้นที่นะครับเหตุการณ์มันเกิด เนี่ยอย่างนี้นะครับ ลอบยิงเผา ลอบยิง เนี่ยท่านดูในพื้นที่ของ อำเภอ ทานโตนะอันนี้สายบุรีสายบุรีนะครับนี่สายบุรี สายบุรีเหตุการณ์มันเกิดขึ้นทีขนาดเนี้ย ก็เลยทำให้ ในพื้นที่สายบุรีในปัจจุบันนี้ อย่างในตำบล เตราะบอนเนี่ย ฮะ ทุกทุกตำบลครับเออเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดในลักษณะนี้ทีละตำบลทีละตำบลอย่างเงี้ยฮะ ผ่านไปผ่านไปแล้วผลเป็นยังไงครับอ่านี่ผมอยากจะให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนี่คือสนามบิน สนามบินบ่อทอง อำเภอหนองจิกเขากำลังเขากำลังล้อม ฮะกำลังล้อมสนามบินบ่อทอง โดยการขับไล่ให้คนไทยรอบๆนี้ ในสนามบินบ่อทองมันก็จะมีตำบล ท่ากำชำตำบลบางเขาตำบลหนองจิกตำบลดอนลัก ตำบลคอรอตันหยง คนก็ค่อยๆหนีไปตำบลปุโระปุโย หมดตรงนี้ก็คนก็ค่อยๆหนีไป นะครับ ในที่สุดมันก็จะถูกตกอยู่ในวงล้อมในลักษณะนี้ บ้านสีน้ำเงินก็จะตกอยู่ในท่ามกลางวงล้อมในลักษณะนี้เวลาจะออกไปไหนก็จะไม่พ้นสายตาเขานะฮะแล้วท่านดูนะนี่ทำทีละตำบลนะครับ ยิงฆ่าเผาช้าๆให้เห็นนะ เนี่ย ทีละตำบลถ้าไม่เอาสถิตินี้มาต่อกันจะมองไม่รู้เลยว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงทำตรงนี้เดี๋ยวกระโดดมาตรงนู้นทีเดี๋ยวกลับมาตรงนี้ เราจะมา นะครับ อันนี้ก็เป็นสถิติผมรวบรวมไว้ตั้งแต่ เกิดเหตุการณ์ปีสี่เจ็ดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยล่าสุดถึงปีห้าหกนี่ เราจะเห็นเลยว่าอย่างในตำบล ถ้ำทะลุของอำเภอบันนังสตาเราจะเหลือบ้านคนไทยอยู่แค่ห้าหมู่บ้าน บ้านถ้ำทะลุบ้านบันนังบูโยบ้านนาซัวบ้านตังกระเดงบ้านดีดะเหลืออยู่แค่นี้ นี่ พอไปอยู่ทางด้านนู้น ก็จะเหลือแค่สามสี่หมู่บ้านตรงนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าเขากำลังจะเล่นตรงนี้แล้ว นะฮะเขาปิดล้อมแล้วเขาเขาเริ่มปิดล้อมหมู่บ้านแถวนี้แล้ว นะครับอันนี้เป็นยุทธศาสตร์ในการปิดล้อมบ้านคนไทย และวัดพุทธนะฮะผมทำควบคู่กันไปเลยนะครับถ้าเราไม่เอามาดู จะไม่รู้เลย บ้านนี้บือแลลาแลนี่อยู่ใน กรงปีนังเหลือบ้านเดียว เหลือสิบหลังคาเรือนเรียบร้อยแล้ว